สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะรายการที่จะพาทุกๆคนนะคะมาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงเศรษฐกิจและธุรกิจสำหรับวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 นะคะอยู่กับแอนชมพนุชภัทรคจีเช่นเคยค่ะแน่นอนนะคะว่าเราจะมาเจอกันได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุนะคะที่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวที่นี่นะคะ 17 น.เปิดมาเจอกันค่ะแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage สทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะรวมไปถึงที่ TikTok แล้วก็ YouTube Channel ที่ Biztalk News ด้วยค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังสามารถติดตามข่าวสารได้มากมายผ่านช่องทางเว็บไซต์นะคะ www.biztalknews.com เราก็จะมีข่าวสารนะคะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะประเด็นที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบรางนะคะโดยเฉพาะรถไฟฟ้าค่ะแล้วก็ภารกิจต่างๆนะคะของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะเดินทางมาจนถึงปีที่ 32 แล้วนะคะและทางรฟม.เองนะคะก็จะมีการเดินหน้าพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้ามหานครนะคะเพื่อตอบโจทย์การเดินทางของคนเมืองอย่างยั่งยืนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะคะที่กำลังก่อสร้างกันอยู่แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีส้มที่ตอนนี้เริ่มที่จะเดินหน้าสร้างกันได้แล้วนะคะโดยเฉพาะสายสีส้มตะวันตกที่หลายๆคนรอคอยนะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยไปยังบางขุนนนท์ค่ะแต่ก็มีประเด็นเหมือนกันในเรื่องของการเวนคืนพื้นที่เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้คุณผู้ฟังค่ะได้ติดตามนะคะการพูดคุยบางช่วงบางตอนนะคะกับทางคุณวิทยา พันธ์มงคลรองผู้ว่าการปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะคะมาพูดถึงภารกิจในช่วง 32 ปีที่ผ่านมาของรฟม.และหลังจากนี้ไปนะคะจะมีการพัฒนารถไฟฟ้าอย่างไรบ้างโดยเฉพาะรถไฟฟ้าสายสีส้มที่หลายๆคนจับตาเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ที่ผ่านมา 32 ปีนะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบครับเรามี รถไฟฟ้าที่เปิดให้บริการแล้ว 4 สาย ก็ระยะทางรวมก็เกือบ 150 กิโลเมตรนะครับ 4 สายที่ ก็ครอบคลุมพื้นที่พอสมควรนะครับ ก็หวังว่าอนาคตก็คงจะมีการความเจริญของเมืองตามมาจาก infrastructure ที่เราสร้างไว้แล้วก็จะได้มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมีการใช้งานรถไฟฟ้าที่ลงทุน สูงนะครับและอย่างคุ้มค่ามากขึ้นครับ ก็ ถึงตอนนี้ หลังจากที่เปิดให้บริการไป4สายเราก็ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างอยู่ครับอีก สามโครงการนะครับที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ก็ที่ทำต่อเนื่องก็เป็นสายสีชมพู ต่อขยายเข้าไปในเมือง ศูนย์แสดงสินค้านะครับเรื่องศูนย์แสดงสินค้า Impact นะครับก็อยู่ในเมืองทองธานีครับ เป็นต่อขยายจากที่ให้บริการแล้วครับ แล้วก็สายที่กำลังดำเนินการไปสักพักแล้วก็คือสายสีม่วงใต้ ม่วงใต้นี่ก็ต่อจากสายสีม่วงปัจจุบันที่ให้บริการลงไป แถวพระประแดงนะครับ ก็ ตอนนี้การก่อสร้างก็เป็นไปตามแผน ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วสำหรับม่วงใต้ก็อยู่ ในความรับผิดชอบที่เราจะต้องดำเนินการให้ได้ตามแผน รวมถึงลดผลกระทบระหว่างก่อสร้างทั้งจราจรทั้งผลกระทบด้านมลภาวะต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งที่ก็เร่งดำเนินการพอสมควรก็จะเป็นสายสีม่วงโทษนะครับส้ม ตะวันตก ก็จะเป็นการก่อสร้างต่อจาก ส้มตะวันออกปัจจุบันที่ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นใต้ดินตลอดสายเลย ก็เป็นโครงการที่ค่อนข้างท้าทายก็คือ เป็นการก่อสร้างเข้าไปในพื้นที่ใจกลางของกรุงเทพมหานคร ผ่านบนย่านที่เป็นย่านอนุรักษ์นะครับหรือที่เราเรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์ ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับก็ยากอีกเหมือนกัน แล้วก็ไป สิ้นสุดที่จรัญสนิทวงศ์ผ่านโรงพยาบาลศิริราชด้วย แล้วในช่วงบริเวณโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย ก็ยังมีการ ดำเนินการโดยร่วมมือกันระหว่าง โรงพยาบาลศิริราชที่ก่อสร้างอาคารแห่งใหม่นะครับ แล้วก็สายสีแดงของการรถไฟ ที่กำลังเตรียมใกล้ๆที่จะเริ่ม มาสิ้นสุดที่โรงพยาบาลศิริราชเหมือนกันแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าของเราซึ่งรถไฟฟ้าเราก็จะอยู่ชั้นใต้ดิน นะครับทางสถานีสายสีแดงก็จะอยู่เหนือรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับอาคารใหม่ของโรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณนะครับครับ ก็จะเป็น3สายที่เราเริ่มดำเนินการออกแล้วก็สีส้มตะวันตกที่ก่อสร้างเนี่ย ในส่วนของการเดินรถก็เริ่มดำเนินการเลยเหมือนกัน ก็จะเริ่ม ติดตั้งในส่วนของฝั่งตะวันออกก่อน นะครับเมื่อการก่อสร้างฝั่งตะวันตกคืบหน้าไประดับหนึ่ง พร้อมให้งานระบบรถไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปดำเนินการก็จะมีการดำเนินการควบคู่กันไป ซึ่ง ก็จะเป็นข้อดีนิดนึงครับว่าในโครงการสายสีส้มตะวันตกเนี่ย งานก่อสร้างโยธากับงานระบบรถไฟฟ้าก็จะ ทำงานควบคู่กันไป โดยที่ไม่มีช่วงระยะเวลาที่รอคอยแล้วก็สามารถทำพร้อมๆกันไปได้เลยวางแผนไปในคราวเดียวกันเลยนะครับนั้นความ ล่าช้าของสีส้มตะวันตก ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ถ้าทุกอย่าง มีการระบุปัญหาอุปสรรคต่างๆเทคนิคต่างๆมีการกำหนดออกแบบไว้เรียบร้อยก็ ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามแผนของสีส้มตะวันตกครับ ครับในอนาคตนะครับก็ในส่วนของอนาคตก็ จะมีสิ่งที่เรามีแผนอยู่ในมือนะครับในกรุงเทพมหานครณปัจจุบัน ที่เราดำเนินการอยู่ก็เป็นสายสีน้ำตาลที่อยู่ระหว่างออกแบบครับสีน้ำตาลเราจะเริ่มก่อสร้าง ครับสีน้ำตาลจะเริ่มก่อสร้างประมาณ69นะครับ ครับซึ่งก็น่าจะเป็นโครงการ ลักษณะ feeder ซึ่งเป็น light rail light capacity นะครับ ครับ ส่วนอื่นๆในกรุงเทพมหานครก็อาจจะต้องรอความชัดเจนของแผน MMAP 2 รวมถึงคจร.อาจจะมีการมอบหมายอะไรเพิ่มเติม ก็ต้องรอดูตรงนั้นครับ นอกจากนี้ในต่างจังหวัดเรายังมีการศึกษาใน4จังหวัดนะครับมีเชียงใหม่ภูเก็ต โคราช แล้วก็พิษณุโลกนะครับ ก็ทั้ง4โครงการเนี่ย คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างปี671นะครับเริ่มก่อสร้างปี71ครับซึ่งช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงที่เราก็มีการออกแบบเบื้องต้นนะครับมีการ ศึกษาความเป็นไปได้ความคุ้มค่าของโครงการครับ ก็ณวันนี้ที่เราดำเนินการอยู่ในมือก็จะเป็น เท่าที่เรียนครับ อ๋อครับก็ในส่วนของสายสีส้มที่เรียนว่าเราเริ่มดำเนินการแล้ว ก็งานแรกเลยก็ต้องจัดหาที่ดินจัดหาที่ดินก็จะมีหลักๆอยู่2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือการ เวนคืนที่ดิน อีกส่วนหนึ่งคือการขอใช้ประโยชน์ที่ดินจาก เรียกว่าอะไรพื้นที่สาธารณะนะครับ ครับก็ในส่วนของพื้นที่สาธารณะอาจจะ ได้พื้นที่มาก่อน โดยที่ก็ต้องมีการประสานงานหารือร่วมกับทาง ส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพมหานครครับที่ดูแลพื้นที่สาธารณะอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ความคืบหน้าในการหารือกับกรุงเทพมหานครก็เป็นไปด้วยดีครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็ วางแผนร่วมกันกับกรุงเทพมหานครในการจะ เข้าพื้นที่ยังไงมีเงื่อนไขในการจัดการพื้นที่ระหว่างก่อสร้างอย่างไรบ้างนะครับ ครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการเวนคืนที่ดิน ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกพื้นที่สาธารณะ ก็มีส่วนที่เป็นทั้งของ ประชาชนทั่วไปซึ่งก็ดำเนินการตามพรด.เวนคืนนะครับแล้วก็อาจจะมีส่วนที่เป็นของส่วนราชการอยู่บ้างแต่ก็เป็นอยู่ส่วนที่อยู่นอกพื้นที่สาธารณะครับ ก็ ทั้ง ส่วนที่ดำเนินการตามพรด.เวนคืนก็ตอนนี้ก็คือยังสามารถดำเนินการได้ตามแผนครับ ครับก็ตอนนี้แนว เส้นทางของสายสีส้มก็ชัดเจนนะครับระดับหนึ่งแต่ต้องเรียนว่า สายสีส้มเนี่ยเป็นการดำเนินการแบบ ออกแบบและก่อสร้างไปพร้อมกัน งั้นในความชัดเจนระดับหนึ่งเนี่ย ก็ยังมีการที่เราจะต้องมาลงรายละเอียดของการออกแบบอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ดี เจ้าหน้าที่ความพร้อมของทีมงานโครงการ ต่างๆที่ดูแลในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเวนคืนเรื่องการออกแบบก่อสร้างเรื่องการวางแผนต่างๆนะครับเราก็มีความพร้อมแล้วถ้ามี ข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเนี่ยก็สามารถติดต่อรฟม.ได้ว่าในจุดไหนมีความกังวลอย่างไรเราก็สามารถชี้แจงได้นะครับ จริงๆ 100% น่าจะอยู่ในช่วง2ปีเศษนะครับถ้า 100% นะครับแต่ว่า ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับซึ่ง จากวันนี้ไปเนี่ยอยู่ในช่วงสักประมาณ1ปี เราก็จะ มีความจำเป็นที่ต้องเข้าพื้นที่ในบางพื้นที่ที่ต้องเข้าก่อน คือต้องเรียนว่าการก่อสร้างมันก็จะเป็นการก่อสร้างเป็นขั้นเป็นตอนไป นั้นการเข้าพื้นที่ก็จะมีลำดับความสำคัญอยู่ว่า ตรงไหนได้ก่อนได้ตรงไหน ชะลอไปได้ก็จะไล่ไปตามลำดับความสำคัญตรงนี้ครับจริงๆต้องเริ่มจาก การสำรวจการประสานงานก่อนฮะ ซึ่งถ้าบอกว่าณวันนี้ได้พื้นที่หรือยังเนี่ยพื้นที่ก็คือยังไม่ได้เลยยังอยู่ในช่วงยังอยู่ ในขั้นตอนที่เราเริ่มเข้าไปประสานงานเริ่มเข้าไปสำรวจครับยังเข้าไม่ได้ครับครับถ้าตามกฎหมายเนี่ยเราจะต้องมีการ แจ้งอย่างเป็นขั้นตอนนะขั้นตอนที่ถูกต้องเลยคือเราก็ต้องแจ้ง แล้วเราก็คือขอเข้าไปสำรวจทรัพย์สินสำรวจแนวเขต หรือว่า ลักษณะของโครงสร้าง โฉนดหรืออะไรต่างๆสิทธิอะไรต่างๆพวกนี้ครับเพื่อที่จะนำมาพิจารณาเรื่องการให้ค่าทดแทนต่างๆนะครับ ก็จะเป็นงบประมาณปี68นี้เลยครับก็ตั้งแต่ตุลานะครับ ตามพรบงบประมาณปี68ก็จะมีบรรจุเรื่องงบเวนคืนเข้ามา จริงๆจริงๆหนักๆเนี่ยก็จะมาอยู่ในช่วงแรกครับ ช่วงแรกน่าจะใช้ประมาณสักครึ่งหนึ่งเลยครับ ประมาณครึ่งหนึ่งอะ5,000 ถึง 6,000 ล้านนะครับในปี68นี้นะครับ แล้วก็จะทยอยไปจนอยู่ในช่วง2ปีกว่า ก็เอกชน คือหน้าที่เขาก็คือมี2ส่วนที่ผมเรียนนะฮะมีโยธากับมีระบบรถไฟฟ้า ซึ่งทั้งโยธาและระบบรถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเริ่มจากการออกแบบก่อน แล้วถึงจะจัดซื้อจัดหาแล้วก็โรงงานก่อสร้างหรือโรงงานติดตั้งอะไรต่างๆนะครับนั้นในชั้นนี้ ก็ถ้าในส่วนของระบบรถไฟฟ้าเนี่ย เนื่องจากทุกอย่างมันนิ่งแล้วเพราะงั้นการออกแบบน่าจะทำได้เร็ว ก็ต้องรอว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ข้อสรุปในเรื่อง procurement เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง พอมีการจัดซื้อจัดจ้างได้ของมาก็จะเริ่มติดตั้ง ซึ่งก็ถ้าระบบรถไฟฟ้าผมว่าตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในแผนแล้วก็คิดว่าทางผู้รับสัมปทานก็คงเตรียมที่จะสรุปรูปแบบนะครับ ซึ่งไม่ช้าส่วนงานโยธาก็ อาจจะไม่ต่างกันแต่โยธาคงจะช้ากว่าหน่อยก็คือคงต้องมีการออกแบบให้ชัดเจนก่อน นะครับการออกแบบ ในระยะทาง14 13 14 กิโลเนี่ยครับ ก็เป็นรายละเอียดที่เยอะมาก ทั้งตัวสถานี ทั้ง พื้นที่ ที่พร้อมที่จะเข้าไปก่อสร้างก็ต้องออกแบบตามสภาพพื้นที่นั้นๆรวมถึงความต้องการของ ผู้อนุญาต เรียกว่าคณะกรรมการเกาะกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะซึ่งเขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนั้นเงื่อนไขพวกนี้ก็จะต้องเอามาวางแผนการก่อสร้างด้วยอย่างเช่น ที่ผ่านมาที่เราเจอก็คือการก่อสร้างโดยไม่เปิดหน้าดิน นั้นตรงนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาจากการก่อสร้างปกติที่เราจะดำเนินการ นั้นในการก่อสร้างไม่เปิดหน้าดินหรือว่าการจะต้องไป สำรวจ หรือว่าเก็บข้อมูลของอาคารโบราณสถานรอบๆเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เอามากำหนดในแผนก่อสร้างเช่นเดียวกัน ว่าจะต้องเร่งตรงไหนจะต้องเพิ่ม คนเพิ่มเครื่องมือตรงจุดไหนบ้างเพื่อให้งานเสร็จตามแผนครับ
และนั่นนะคะก็คือบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวแล้วก็พูดคุยให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแผนการพัฒนารถไฟฟ้าของรฟม.ค่ะจากคุณวิทยา พันธ์มงคลนะคะรองผู้ว่าการปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นั่นเองค่ะก็คงจะต้องติดตามกันดูนะคะว่าแผนการพัฒนาระบบรถไฟฟ้าของบ้านเราเนี่ยจะเดินหน้าต่ออย่างไรแต่เชื่อว่าทางรฟม.ก็พยายามทำอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ